ครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีคลิปเกี่ยวกับการทำไม้เทียมนะครับ เป็นโต๊ะชุดสนามนะครับ เดี๋ยวเราไปผ่อวิธีการทำด้วยกันเลยนะครับ ครับ ทาน้ำมันขี้โล้รองพื้นก่อนนะครับ แล้วก็อัตราส่วนในการผสมปูนกับทราย 1 ส่วน ปูน 1 ส่วนนะครับ ก็ใส่ปูนในแนวที่เราวัดไว้นะครับ ว่าเราต้องการความกว้างความยาวเต้าใดนะครับ เราต้องทาน้ำมัน เปิ้นฮ้องน้ำมันเก่า น้ำมันขี้โล้นะครับ ทารองพื้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้ว ถ้าปูนมันเซ็ตตั๋วมันแห้งดีแล้วนะ เราจะเอาออกได้ง่ายนะครับ มันจะบ่ติดพลาสติกที่เรารองพื้นนะครับ ก็ใส่ปูนนะครับ การใส่ปูนนี่ก็คือเราจะค่อยๆ ใส่นะครับ เหตุผลที่ใส่จะอี้เพราะว่าเป็นแบบในตั๋วนะครับ แล้วตรงกลางนะที่มันโล่งๆ นะครับ เราจะเอาทรายอัดเข้าไป เป็นการหลอกความสูงความหนาของแผ่นนะครับ ตัวที่เราใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นพิมพ์ในตั๋วนะครับ เทคนิคขั้นตอนนี้นะครับ ก็ผสมปูนบ่หื้อมันเละเกินไปนะครับ แล้วก็หื้อมันอยู่ตั๋วนะครับ บ่หื้อมันเป็น เวลาเราใส่ลงไปนะ บ่หื้อมันเละละลายลงไปนะครับ บ่หื้อมันอ่อนนุ่มนะ หื้อมันเป็นพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงโดยการใส่เหล็กทำเป็นไส้เข้าไปนะครับ ข้างละเส้นนะครับ แล้วก็ด้านหัวต๊ายแหมนะครับ มันจะมีด้านยาวกับด้านสั้นนะครับ ใส่ตึงสองด้านนะครับ ความยาวความกว้างนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่เหล็กเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเสริมความสูงของปูนขึ้นมาแหมนะครับ ประมาณสัก 2 จั๊นนะครับ ให้มันสูงอย่างน้อยประมาณสัก 10 เซนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ถ้าเราทำแรงเกินไปหรือว่าใส่บ่ตรงจุดศูนย์กลางของมันนะครับ มันก็จะทำให้ปูนที่เราก่อขึ้นมามันพังไปได้นะครับ ก็คือมันตั้งเป็นจ้อความสูงฮับกันขึ้นมานะครับ อย่างน้อยๆประมาณสัก 10 เซนนะครับ นะครับ ความสูงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ในตัวนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ผมจะอัดทรายนะครับ เอาทรายใส่เข้าไปนะครับ ความสูงให้เต้ากับ หรือว่าต่ำกว่านี้ประมาณสักเซน 2 เซนก็ได้นะครับ ต่ำจากขอบปากพิมพ์นี่ที่เราทำนะครับ ก็จะได้ลักษณะพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องรีบทำนะครับ ถ้าทำจ๊าเนี่ย ปูนมันจะแข็งนะครับ ปูนมันจะแข็งแล้วเราแกะลายไม้มันจะบ่ค่อยสะดวกเท่าใดนะครับ แต่ถ้าทำในร่มนะครับ ปูนมันก็จะแห้งบ่เวยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานได้สะดวกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอัดทรายผมจะสปีดคลิปนะครับ ครับ ก็เอาทรายหยอดๆเข้าไปนะครับ บ่หื้อมันเลอะตังข้างตวยนะครับ แล้วก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยทราย อย่างที่ผมบอกนะครับ ความสูงก็หื้อมันต่ำจากขอบประมาณสักเซน 2 เซน หรือนิ้วหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ จบไปแหมขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราได้ตัวนี้แล้ว เราก็จะใช้ปูนนะครับ สูตรเดียวกันนะครับ ทราย 1 ส่วน ปูน 1 ส่วนนะครับ แต่ตัวนี้จะเสริมน้ำให้มันเละๆน้อยๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการปาดนะครับ ก็ใส่หื้อเต็มแล้วก็ปาดหื้อเรียบพอประมาณนะครับ แล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปแหมนะครับ เหล็กที่ผมใช้นี่ก็ประมาณ 2 หุนนะครับ จะ 3 หุนก็ได้นะครับ ผมใส่ประมาณ 5 เส้นนะครับ แล้วก็เอาปูนปิดไปแหมรอบหนึ่งนะครับ ความสูงมันก็จะได้ประมาณสักนิ้ว นิ้วป๋ายนะครับ ถ้าหนาเกินไปถามว่าความแข็งแรงมันก็มีสูงขึ้น แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะหนักขึ้นนะครับ พอได้รูปโครงร่างคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะมา เสริมนะครับ ปูนตรงบนตรงขอบเนี่ยมันจะย้วยลงมานะครับ มันจะ ทำให้ความหนามันบ่สม่ำเสมอนะครับ ก็จะปาดตางข้างขึ้นไปจ้วยคร่าวๆนะครับ ถ้าเราบ่ ใจ๊เกียงปาดนะปูนตางข้างมันจะแข็งตั๋ว มันจะเซตตั๋ว เวลาเราแกะลายมันจะยากนะครับ ก็ปาดตางข้างขึ้นเรียบร้อยแล้วเสริมปูนตางขอบมันหื้อมันความหนามันเสมอกันแล้วก็ปาดตางบนนะครับ รอให้มันเซตตั๋วก่อนนะครับ ถ้าเฮาปูนมันอ่อนตั๋วเฮาไปปาดเนี่ยปูนมันก็ย้วยตกลงมาเหมือนเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสปีดคลิปนะครับ ครับ ก็จะได้ลักษณะโครง แบบนี้นะครับ แล้วก็การทำต๋าไม้กับลายไม้ตางข้างนั้น ก็เอาปูนสูตรเดิมนะครับ แต่ให้มันเซตตั๋วมันแข็งน้อยๆนะครับ แต่บ่ถึงกับขั้นว่าแข็งโป๊กเลยหรือว่าเละนะครับ ถ้าเละก็ทำบ่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะทำต๋าไม้นะต้องให้มันเป็นก้อน อยู่ตั๋วนะครับ แต่ตอนนี้ผมระหว่างที่ผมรอปูนผมแข็งนะผมก็จะเอามา ทำเป็น ลายไม้นะครับ ผมจะเอาใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็กำแล้วก็เอามือมาลูบๆนะครับให้ปูนมันออกพอประมาณแล้วก็ให้มันติด ตางข้างไม้ที่เราจะทำเป็นลายไม้นะครับ เทคนิคการทำลายไม้นะครับ ก็ ลองศึกษาดูนะครับ ของสไตล์พี่ๆใน YouTube นะครับ จะมาเหมือนกันนะครับ บางคลิปผมหันนะครับ เปิ้นจะทำเป็นแบบไม้เนื้อแข็งเปิ้นจะทำแบบเรียบ แล้วก็เปิ้นจะเซาะร่องนะครับใช้อุปกรณ์เซาะร่อง มีลึกพ่องหนาพ่อง ตื้นพ่องนะครับ แล้วก็ ร่องน้อยร่องใหญ่นะครับ มันให้มันเป็นใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ แต่ผมจะลองผมชอบสไตล์นี้นะครับ พอผมเอาปูน โปะเข้าไปนะครับให้มันเป็น บ่ให้มันบ่สูงๆต่ำๆนะครับให้มันบ่เรียบนะครับ แล้วผมจะใช้ ลวดนะครับกรีดร่องลายแหมกำหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาไม้กวาดปัดนะครับ แล้วก็เอา ไม้กวาดทางเปล่าๆนะครับ ปัดก่อนแล้วก็ตามด้วยไม้กวาด อ่อนนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับไม้เนื้อแข็งนะครับ มันดูผมคิดว่ามันดูคลาสสิกกว่า แล้วก็ดูมี เรื่องราว มากกว่า มันทำเหมือนกับยากมากขึ้นนะครับ มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับในการ ทำลายไม้ครับ ผมชอบสไตล์นี้นะครับ นี่ครับปูนผมเริ่มเซตตัวแข็งแล้วผมก็จะมาทำเป็นตาไม้นะครับ ตาไม้ก็ง่ายๆนะครับ เอาปูนโปะเข้าไปก่อนนะครับ โปะเข้าไปให้มัน ความเส้นผ่าศูนย์กลางของตาไม้ที่เราจะทำนะให้มันใกล้เคียงนะครับให้มัน ที่เราจินตนาการไว้นะครับ ของผมก็ประมาณกว้างก็ประมาณสัก10 เซน10 กว่าเซนนะครับ ระหว่างที่ผมบ่ได้แกะต๋าไม้ แต่ว่าผมโปะปูนเข้าไปคร่าวๆ ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็จะมาปาดปูนตังบนนะครับ ตังบนตี้เฮาทำหื้อมันเรียบ ตี้เฮาเอาปูนหยอดตังข้างมันนะ ตี้มันย้อยลงมานะครับ ช่วงเวลานี้มันก็จังหวะตี้มันเริ่มจะเซ็ตตั๋วแล้วครับ แต่บ่ถึงกับแข็งนะครับ พอปัดได้อะก็ต้องรีบปัดนะครับ ปัดหื้อมันเรียบ หื้อขอบมันเรียบนะครับ ก๋านทำงานนี่จะทำนะครับ ถ้าจะทำเนี่ย เฮาต้องฮู้จังหวะตวยนะครับ ว่าช่วงจังหวะปูน ช่วงจังหวะไหนเฮาทำตั๋วนี้ แล้วเฮาหยุดตั๋วนี้ก่อน แล้วเฮามาทำตั๋วไหนก่อนนี่นะครับ ผมก็จะสลับกั๋นนะครับ ถ้าปูนตังบนมันเริ่มเซ็ตตั๋ว ผมจะทำตังบนนะครับ แล้วก็พอปาดไปได้รอบสองรอบแล้ว ก็จะมาทำตังข้างนี่นะครับ นี่ผมทำตังข้างนะครับ หลังจากตี้ผมโปะปูน ผมจะเอาลวดตี้โชว์หื้อดูตะกี้นะครับ ลวดธรรมดา ลวดมัดก่อสร้างนะครับ ผมก็จะมากรีดลายนำร่องก่อนนะครับ ในก๋านกรีดร่องลายนี้ผมจะกรีดต๋ามแนวต้นไม้นะครับ ถ้าต้นไม้ในสภาพนี้ก็ถ้ามันจะเป๋นแนวขนานพื้นเนาะ เพราะถ้าเป๋นต้นจริงๆ มันก็จะเป๋นแนวตั้งเนี่ยครับ ครับ ผมก็จะกรีดไปเรื่อยๆ ครับ กรีดบ่ต้องหื้อมันเรียบร้อยครับ มันกว้างพ่องน้อยพ่องครับ แต่ต้องกรีดทุกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่ ยกเว้นตี้ต๋าไม้นะครับ ต๋าไม้ก็จะเว้นไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ยกเว้นแหมกรณีนึ่งก็คือว่าเฮาจะบ่กรีดในส่วนตี้เป๋นไม้เนื้อแข็งตี้มันบ่มีเปลือกนะครับ ตี้เฮาบ่ได้เอาปูนไปไล้หรือว่าไปโปะทำเปลือกนะครับ มันจะเป๋นส่วนของแก่นต้นไม้นะครับ ตรงนั้นเฮาจะบ่กรีดนะครับ ผมจะมีอยู่ลูกเล่นอยู่จุดสองจุดนะครับ ตี้ว่าจะทำเป๋นแก่นมันโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเริ่มแกะต๋าครับ กิ่งไม้แล้วนะครับ แกะก็ง่ายๆ ครับ อย่างสมมุติเฮาเอาปูนโปะเข้าไปเนาะ ในความกว้างของต๋าไม้นะครับ อย่าง 10 กว่าเซนเนี่ยครับ และหลังจากนั้นพอปูนมันแข็งละ เฮาก็เอาเกียงนะครับ วงกลมนะครับ เต้าต๋าไม้นะ วงกลม แล้วเฮาก็เจาะ ปูนมันก็จะออกมา มันก็จะเป๋นรูเข้าไป ช่องโหว่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาเกียงตบๆ ลูบๆ หื้อมันเรียบหน่อยนะครับ มันก็จะเป๋นคล้ายๆ กับกิ่งไม้นะครับ แล้วก็เอาเกียงนะกรีดนะครับ กรีดหื้อรัศมีมันเข้าไปตรงก๋างนะครับ หื้อมันคล้ายๆ กับว่ามันแตก รอยแตกของกิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมอาจจะมีภาพนะครับ ตี้ซูมเข้ามาหื้อหันนะครับ ครับ พอ การจะใจ๊ไม้กวาดทางบ่าป๊าว กวาดได้นะครับ ต้องรอหื้อมันแข็งตั๋วแต๊ๆ ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเฮากรีดเนาะ แล้วก็ ปูนมันยังบ่แข็งตั๋วเตื้อ แล้วเฮาใจ๊ไม้กวาดทางบ่าป๊าวมากวาดทันทีเลยเนี่ย มันจะลบร่องนะครับ ร่อง มันจะทำหื้อร่องเฮาเนี่ยบ่คม บ่ลึกนะครับ มันจะนูน ร่องมันจะหายไปนะครับ แล้วมันจะเรียบๆ ไปอย่างนะครับ และอย่างนึ่งไอ้ตั๋วเกล็ดไม้ตี้เฮาจงใจ๋จะทำเนี่ย มันจะหลุดลงมานะครับ ผมเกยทำละ มันจะบ่คม มันจะบ่หันร่อง เปลือกไม้ อะหยังตี้มัน รายละเอียดนักอะครับ มันจะบ่มีรายละเอียดนักนะครับ มันจะกวาดแล้วมันจะเรียบไปตวยกั๋นเนี่ยครับ หรือว่ามีสูงๆ ต่ำๆ น้อยเดียวนะครับ เฮาต้องรอหื้อปูนมันเซ็ตตั๋วก่อนถึงจะใจ๊ ไม้กวาดทางบ่าป๊าวนะ บัดตี้นี้มันเป๋นตี้ ผมมัดขึ้นมานะครับ มัดขึ้นมาเองนะครับ บ่ใจ้ไม้กวาดทางบ่าป๊าวนะครับ เป๋น ทางบ่าป๊าวนะครับ แต่ว่าผมเอามามัดรวมกั๋นแล้วก็ ใจ๊แทนนะครับ ใจ๊แทน ไม้กวาดทางบ่าป๊าว มันจะดูง่ายกว่า เรียบร้อยกว่า ทำงานได้สะดวกกว่านะครับ ครับ ก็กวาดไป บ่ต้องได้เน้นเตื้อนะครับ บ่ต้องได้เน้น บ่ต้องเน้นน้ำหนักเตื้อนะครับ เพราะถ้าเฮาเน้นน้ำหนักจริงๆ นะ คือปูนมันบ่แห้งเนาะครับ ลายมันจะหายไปหมดเลย หรือว่ามันจะบ่ค่อยคม บ่ค่อยมีรายละเอียดนักนะครับ พอหลังจากนั้นสักพักนึ่งหื้อมันเซ็ตตั๋วแต๊ๆ นะครับ เฮาก็จะใจ๊ไม้กวาดอ่อนนะครับ เก็บรายละเอียดกวาดแหมกำนึ่งนะครับ ไอ้ส่วนตี้ว่ามันนี่มันก็จะหลุดออกมานะครับ มันก็จะได้ลายตี้คม ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะใกล้เคียง อันนี้ต๋าไม้ตี้ผมทำตะกี้นะครับ ครับ ลายมันก็จะได้แบบ เปลือกไม้ ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ รายละเอียดมันจะนักขึ้นนะครับ ครับ จะใดก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนักๆ ครับ